โอเคครับผมก็วันนี้มาอยู่กับ KakaChicago นะวันนี้ผมก็จะมาสอนลบโค้ดไมค์ล็อกนะครับ ก็ง่ายๆครับแค่หนึ่งนาทีทุกคนก็สามารถลบได้แล้วครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับกด Crunch Let's go โอเคครับทุกคนก็ไมค์เนี่ยครับตอนนี้ไมค์ผมก็ล็อกที่ เจ็ดสิบห้า นะครับสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออยากจะไม่ใช้แล้วนะครับ ก็ต้องลบนะครับ แต่ผมว่าข้อดีมันก็มีเวลาโทรสายอะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> กับสาวๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างแรกครับขั้นตอนแรกครับกด Task Manager ขึ้นมานะครับคุณดูอ่ะกด Task Manager ขึ้นมาครับคนพิมพ์ตามผมนะ N I C นะครับอ่ะ N I นะครับอ่ะ N I R นะครับ N I R C M D ตัวนี้ครับ ถ้ามันขึ้นมานะครับให้คนปิดทำงานปุ๊บอ่ะกากบาททิ้งครับกดไฟเหลืองขึ้นมา แล้วก็ไปที่ ไดรฟ์ C นะครับคนดู แล้วก็ไป Windows นะครับ เลื่อนลงมาครับคนดู หาไฟล์สามไฟล์นี้ครับ ก็คือไฟล์ที่เราลงไปนะครับ เรากดลบไปเลยนะครับคนดูอ่ะแล้วคนไปที่ข้างบนครับ แล้วก็พิมพ์เปอร์เซ็นต์ไปนะครับ เปอร์เซ็นต์ data นะ ก็นี่ครับ กด enter ไปเลย แล้วก็ไปที่ Win เอ้ย ไปที่ Microsoft นะครับ แล้วก็ Windows แล้วก็ไปที่ Start Menu โปรแกรม Startup นะครับ คนดู แล้วก็ไปลบไฟล์ตัวนี้ครับ ปั๊บ อ่ะ แค่นี้ครับคนดู ไมค์เราก็ นี่ครับ จะไม่ล็อกแล้วนะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับคนดู ก็คลิปนี้ภายใน สอง นาทีก็สามารถลบไฟล์ได้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเข้ามารับดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้มีประโยชน์คลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับ See you again next time. Goodbye ครับคนดู